นี่ครับนี่คือ บันไดทางลง สถานที่ท่องเที่ยว หลี่ผี นะครับเนี่ย นี่คือบันไดทางลงนะครับ นี่ โอ้โหเนี่ย บันไดลงไปนะครับ คล้ายๆกับว่าเขา ตกแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ตรงนี้ไม่ได้มีการตกแต่งเลยนะครับเป็นหิน ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเนี่ย โอ้โหค่อยๆลงเนี่ยบันไดโอ้โหบันได บันไดสั้นที่รีบะนี่ โอ้ อ่ะ อือหือ เป็นยังยังอยู่ในฤดูกาลที่น้ำยังไม่หลากหรือว่าน้ำยังบ่ไหลครับพี่น้องครับเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ย โอ้โหทางพุ่นสะดุ้งเขาเจ้าตึกสะดุ้งสะดุ้งใหญ่ โอ้โหฝั่งทางด้านโน้น นะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆลงไปนะครับเนี่ย มา วันนี้ถือโอกาส มาเจอสถานที่ท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งนะครับ ที่หลายคน เคยได้ยินแต่ชื่อคำว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลี่ ผี เนี่ย อือหือ โอ้โหนี่ โขดหินนี่พี่น้องครับนี่โขดหินนี่จะคล้ายๆกับว่ามีคนมา เอาซีเมนต์มามาเห็ดมาทำเนาะคล้ายๆปรุงแต่งแต่จริงๆแล้วไม่ได้ปรุงแต่งนะครับนี่เป็นโขดหินที่เกิดเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับเนี่ย นะนี่ นี่ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่เป็นแม่น้ำนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ฤดูน้ำหลาก บ่แม่นยามน้ำบ่ต่อไปเออน้ำก็เลยบ่มีนะครับนี่นี่ เป็นร่องลึกนะครับนี่เป็นร่องลึกนี่ โอ้โหนี่ เป็นร่องลึกมาก นะครับนี่เป็นร่องลึกมากอ่ะอ่ะ อ่ะดูด้วยกันไอตัวเราเองก็ต้องระวัง <laughs> กลัว อืม นี่เห็นไหม โอ้โหนี่ อือหือ อืมโอ้โห สุดยอดเลย นี่เป็นเป็นพระลานหินครับนี่ เป็นพระลานหินโอ้โหน้ำตกสไลเดอร์สุดยอดเลย นะครับโอ้โห นี่ อยู่ในเขตตำบลดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเขตติดต่อกับ จังหวัดบึงกาฬนะครับนี่คือแม่น้ำ แม่น้ำสงคราม นะครับ เนี่ยแม่น้ำสงครามเนี่ย นะครับเนี่ยแม่น้ำสงคราม อือหือ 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 นี่ นี่แม่น้ำสงคราม นี่คือแหล่งท่องเที่ยว หลี่ ผี
ไปเข้า ใต้สาวยัง
อือหือ ไหลจากตรงนี้มา
เข้าเราซื้อรถใหม่ๆเลย
นะครับ แม่น้ำสงคราม
ที่สูงบังเกอร์กันนึง
เนี่ยไม่ใช่ฤดูน้ำหลากนะฮะก็เลยน้ำก็เลยน้อยมันบ่แม่นยามน้ำ น้ำก็เลยน้อย โอ้โห
ปลาเต็มอยู่ด้วยเอาเอาอยู่
ฮะ
แล้วหนึ่งปลาเต็มอยู่ด้วย
บ่ มันตื้นน้ำฝนบ่
น้ำตก
โอ้โห โอ้โหตรงนี้ โอ้โหนี่
ตั้งโต
อือหือ
ต้องต้องกินในโต๊ะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ อืม โอ้เป็นร่องลงไปทั้งพุ่นเนาะผู้
ครับนั่นน่ะ
อัน ฮะ พูดเป็นร่องลงไปเป็นโขดหินบ่ทางใต้ก็ได้เป็นโขดหินบ่เป็นร่องโขดหินบ่พี่ โอ้โหสุดยอดเลย
นั่นน่ะปลา
ปลาโดดบ่ กระโดดทวนน้ำ ทวนกระโดดทวนน้ำสิไปว่างใคร โอ้โห นี่ โขดหินโดยธรรมชาตินะครับนี่ โขดหินโดยธรรมชาติผู้ใดแบกมาไว้นี่โขดหินนี่ <coughs> ผู้ใดแบกมาไว้คือเก่งเลย โอ้ นี่ อือหือ
ช่วงว่างัน
ฮะ
ช่วงปีใหม่
ปีใหม่คน
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
ไทยบ้านสิหลายแม่นบ่
ปลาหลายเลยเต็มผัก
ทางเจ้าที่เขาอนุญาตให้ลงมานั่งดื่มนั่งกินนั่งคุยกันไหม
อันนี้บ่
ข้างล่างแบบ
ว่ายามสงกรานต์เขากินแล้ว
ตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่า
กินแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่ได้นี่แตกตึ๊บๆแล้วผมว่าผู้บ่าวผู้สาว
บ่ โอ้คักว่ะ
ตีกันอา